ตาสุดท้ายมันต้องแบบ คลาสสิกคลาสสิก นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ตอนนี้จะไม่ยอมโอ้ยก้องเริ่มเปลี่ยนรูนสวยแล้ว ไม่เป็นไร โอ้มันตีบ้านแล้วทุกคน แต่ skin นี้ก็รู้สึกล้ำง่ายกว่าเยอะเลย
เพราะว่าตรงมุมมันก็โอเค
ไปละ <laughs> ไปละ
ว่าทำไมกดสองอ่ะ ไม่จะอ้าว ไม่จะอ้าว บุ้ม
อุ้ย พาคีไม่ทัน
โอ้เวลาละ โอ้
ไม่ต้องใช้ระเบิดไม่ต้องใช้ระเบิด
โอ้กีบัง
บอกเลยไม่ต้องใช้ระเบิด
เย่แล้ว
แม่
แม่
อูแม่
เอ้าเมื่อกี้ว่าไม่ติด โอ้โหว้าวว้าว เอ้าต้องรู้ได้ไงก้องโปร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สกิ ลกูด่าทั้งหมดทำอะไรไม่ได้
ดูการรำนะฮะการรำนี่คือแบบ ถ้ารำติดแบบติดแบบนี้คือแบบตาย 100% แน่ๆอุ้ยจะตายป้อม
โอ้ยเมื่อกี้
เอาเท่าไรเอาเท่าไรเอาเท่าไรกี่ตัว
หาย
5
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ปะ โอเคเลยครับหุ้ย
ตกใจ เอ้าทำไมดอกมัน แป๊บหนึ่งเวอร์
เอาดิ
พอดอกมันฆ่าที
เอาดิ เอาดิ
ไปละ ขอควงหัวเล่นหน่อย เพื่อเพิ่มกำลังใจในการทำคลิป
อุ้ย
ชู่
อุ้ยใช้คีย์เป็นโล่ กล้องก็ใช้เหมือนกัน
โดนอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยตายโหง
อุ้ยเอ้า
อุ้ยกดอุ้ย
อุ้ยเอ้าอุ้ยอย่า
อุ้ยมันไปโดนแถบโอ้โหไปโดนแถบฆ่าพลังเพื่อ โอ้ยทำร้ายมาก จะเอาไงกับก้านดีวะเนี่ย ไม่ไหวกับก้านจริงๆ
โปรแบบนี้ ต้องโปรแล้ว
Pro player pro player
โปรแล้วจะ
ไปเร็วคีบไปเร็ว
โอ้ 3-2
วนรอบหนึ่ง
ยังอยากเล่นอะไรกัน
ก็มาดีก็มาดี โอ้ย คือแบบได้กลิ่นชัยชนะเล็กๆ อยากตบคาบ้านอะอยากตบคาบ้านมา อุ้ยปลาเราไปโดนกลับแล้ว
เฮ้ยหล่น เฮ้ย เอ้า ต้องเข้ามาดอกมันวืดเลย เอ้า เฮ้ย
อุ้ย เฉียดฉิวว่ะเกือบได้แต้มแล้วแน่นอนว่ากล้องสะท้อนเยอะกว่าก้าน พลังสะท้อนกล้องมันจะเยอะกว่า ก็คือ damage คือแบบเข้าตัวเองหมดนะ
ทำไมแรงจังอะ ไม่โดนอะไรเมื่อกี้ โอ้ตาย ก็รอการลำทีนี่เอง ไปละ เฮ้ย
แม่ แม่ จังหวะมันเป๊ะเหลือเกิน
โอ้ย
แม่ จังหวะมันแนบ
โอ
เนียน้
ยทีเดียวิ
ซะเหลือเก น
น่าจะเพแล้ว
เอาดีเอาดี เฮ้ย รู้สึกมีพลัง
โดนกดดันแล้วรู้สึกมีพ
กามาริ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เสียวว่ะแต้มสุดท้าย
เอ้าปิงเออมา แหลกแน่โอเค เมื่อกี้100กว่าพุ่งไป100เฉย
อุ้ยโดนทีหนึ่ง การกระโดนก็สะท้อนไปทีหนึ่งแต่การกระดูดเลือดกลับมาคืนได้ ก้องก็ดูดเลือดกลับมาคืนได้
ปลาดอกอีกมิเซ่
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เครียดเลย การของตันอะไรก็ต้องแบบ safe นิดนึง
เฮ้ย เอา โดนชี้อีกแล้ว โอ้โหว้าวโอ้โห
อยู่ไหนเอ่ย
ทำไมมันไปเล็งนู้น
โอ้ยหนืด ตัวเอง
ไม่รับแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยิง เฮ้ย
อุ้ยกับกดหาคีไม่ติดโอเค
โอ้
ลาก่อนจ้าไอ้หนู
มา หมด โอ้โหถ้ามาหมดต้องดูเรื่อง โอ้ทุเรศ
โอ้ยก็แบบ 3-2อะครับน้องๆ
นะ
เฮ้ย 3-2ก็บ้าแล้ว
2-1
2-1เล่นกันเยอะขนาดนี้วะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง DCK ด้วยนะครับผม
แปะลิงก์ด้วย
แปะลิงก์ไว้ด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม
โอ้โห
Is life upon the throne.